สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถรถหรู วี ไอ พี สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ เราอยู่กับคันนี้เลยค่ะ Toyota นะคะ Majesty สองจุดแปด Premium ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าไม่ขับไปหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ และก็มาพร้อมกับตัวรถสีดำนะคะ ภายในสีดำแบบนี้ช่วงนี้หายากมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ วันนี้หยกจะพาไปรับชมกันรอบคันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากที่ตัวกระจังหน้าของเขาเลยนะคะ ด้านหน้าของเขาค่ะจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเนาะสำหรับตัว TOYOTA MAJESTY นะคะ ลูกค้าจะเป็นโครเมียมนะคะซี่ใหญ่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็มีกล้องด้านหน้าให้นะคะ แต่ว่าในส่วนของกล้องนะคะ มีให้รอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ แล้วก็เป็นตัวโลโก้ Toyota ตรงกลางแบบนี้นะคะ ในส่วนของตัวไฟนะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Daytime Running Light นะคะ มีระบบตัดแสง High Beam ให้นะคะ ดูโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ แล้วก็ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ให้ สอง จุดด้วยกันนะคะ แต่ว่าเซ็นเซอร์มีให้รอบคันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกของเขานะคะ จะเป็นไฟ แอล อี ดี คู่หน้าแบบนี้ออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวยางนะคะ ลูกค้า ตัวยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กนะคะขอบ สิบเจ็ด แบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มีให้ที่ฝั่งกระจกทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนนะคะ ตรงกระจกอีกด้วยนะคะ ที่จะเปิดจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัวนี้มี smart keyless ให้แล้วเรียบร้อยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวหยกจะพาไปรับชมภายในห้องโดยสารกันนะคะ ภายในห้องโดยสารลูกค้าตัวกระจกนะจะเป็นออโต้แบบสองบานแบบนี้นะคะ แล้วก็มี central lock ให้นะคะ ในส่วนของประตูนะคะ จะสไลด์อัตโนมัติปิดเปิดแบบนี้นะคะ ซ้ายซ้ายขวาเลยนะคะ สามารถเปิดจากในตัวรถแบบนี้ก็ได้ หรือว่าตรงประตูได้เลยนะคะ ทางด้านของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ด้านบนคาดลายไม้เล็กน้อยนะคะ สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ แล้วก็รับสายวางสายได้ รวมไปถึงสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยของเขามีแอร์แบ็กให้นะคะ รวมไปถึงมี cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่นะคะ ทางด้านของตัวเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ สอ หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้สดๆร้อนๆอย่างที่หยกได้บอกไปเนาะทางด้านหน้าจอนะคะเป็นอ่าแบบ touch screen แบบนี้เลยนะคะตัวแอร์ของเขาจะเป็นแอร์ดิจิตอลแบบนี้แอร์เย็นมากๆนะลูกค้าแล้วก็ยังมีตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้นะคะตัวระบบเกียร์ของเขาจะเป็นแบบออโต้แบบนี้นะคะคันนี้มีให้กล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันแล้วก็ไฟห้องโดยสารนะคะแล้วก็ยังมีตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start นั่นเองนะคะตัวหน้านะคะด้านหน้าของตัวรถนะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังห้องโดยสารเลยนะคะด้านหลังห้องโดยสารนะคะก็นี่นะคะที่จะเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะแล้วก็ ตัวนี้ลูกค้าเป็นรถสิบเอ็ดที่นั่งนะคะแต่เบาะคู่หน้าของเขาค่ะจะเป็นหัวเบาะมิกกี้เมาส์แบบนี้นะคะออกศูนย์ออกโรงงานเลยตัวเบาะสามารถปรับนวดไฟฟ้าได้นะคะแล้วก็สามารถปรับที่พักหัวแล้วก็รวมไปถึงที่พักเท้าได้เวลาเดินทางนะคะไม่เหนื่อยกันแน่นอนนะคะแอร์ราวนะคะมีให้รอบคันค่ะแล้วก็มีไฟห้องโดยสารให้รอบคันเช่นกันนะคะสำหรับคันนี้คืออเป็นรุ่นรุ่นกลางนะคะลูกค้ารองลงมาจากตัวแกรนนะคะคือตัวท็อปค่ะแล้วก็ มีตัว standard เป็นตัว low นะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะคันนี้สีดำภายในสีดำคือหายากมากๆนะคะช่วงนี้คือแทบเรียกได้ว่าหาไม่ได้เลยลูกค้าแต่ว่าวันนี้เข้ามากันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะไม่ควรพลาดเลยนะด้านหลังของเขาค่ะมีเซ็นเซอร์สี่จุดด้วยกันนะคะแล้วก็มีที่ลากจูงแบบนี้ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบสามารถเอาออกได้ให้เช่นกันนะคะแล้วก็มีกล้องหลังมาให้นะคะสำหรับคันนี้ก็ตัวประตูด้านหลังค่ะลูกค้าจะยังคงเป็น manual นะคะสำหรับคันนี้คือเดิมๆ standard โรงงานเลยนะคะไม่ได้แต่งเสริมเพิ่มเติมอะไรมานะคะลูกค้าก็จะประมาณนี้นะคะตัวเบาะแถวสุดท้ายค่ะอันนี้ลูกค้าเก่าเขาถอดมานะคะแต่ว่าถ้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการใช้ก็สามารถ นำกลับคืนมาใส่ได้นะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะลูกค้าตัวรถตัว body รถคือค่อนข้างที่จะสูงโปร่งมากๆนะคะเป็นรถครอบครัวสิบเอ็ดที่นั่งนะคะสำหรับลูกค้าที่ ชอบเดินทางนะคะตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆนะคะหรือว่าครอบครัวใหญ่นี่คือคันนี้คันเดียวนะคะจบแน่นอนนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะในส่วนของตัวรถนะคะ ให้ลูกค้าได้รับเห็นนะคะตามหน้างานจริงหนึ่งร้อยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะคะก็มีประมาณนี้นะคะด้านหน้าของห้องผู้โดยสารก็มีแอร์แบ็กให้นะคะยังไงเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหาอยู่นะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นตัว TOYOTA MAJESTY แบบนี้นะคะเป็นตัวพรีเมียมแบบนี้หรือว่าดูเป็นตัวท็อปสุดนะคะอย่างเช่นตัวแกรนนะคะลูกค้าก็ติดต่อหยกเข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้สต็อกเรามีด้วยกันประมาณแปดคันนะคะก็พร้อมช่วยเหลือทุกคันนั้นทุกเคสกันอย่างสุดความสามารถอีกเช่นเคยนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์ หก ห้าค่ะห้า สี่เก้า ห้าสองเก้าหก ค่ะเซลล์หยกนะคะ วันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ